เห็นบ่พี่น้องนี่ ไปถึกไม้ไล่กอไม้ไล่ ตอนแรกก็บ่หลาย ตอนเช้าก็บ่หลายนก มันย่านแล้ว มารอบก่อนยิงลายลูก แซ่บบ่พิมพ์
มาเด้อกิน
ข้าวเปียก
กินข้าวเปียก
เพิ่นว่าแซ่บ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเช้าๆ ขึ้นไปยิงนกกินบังไห้ และเฮา ไปเบิ่งบ่อนที่ยิงผ่านบาดเจ็บอะนะ สงสัยน่าถึก แต่ว่าจักตายหรือบ่ <laughs> สิขึ้นไปแล้วก็ยิงนกเลย หากินกาแฟก่อนตื่นสวยๆแน่ทุกคนเลยโอ้พิลึกอีหลีเป็นตาย้านอีหลี หาบ่อนนอนนอนกลางป่าเลย บ่กล้านอนแล้วแคมน้ำ ลม เต็นท์น่ะขาดแล้วทุกคนเลยเว้าผิดเต็นท์หมดเลยเต็นท์บ่อยู่ นอนหลับบ่พิมพ์ พิมพ์เอ้ย บ่พิมพ์เพิ่นตื่นแล้ว ตื่นแล้วบ่ลูก พอดีเฮาสิออกไปสวยๆแน่ ช่องเถื่อลุกเมื่อคืนนี้ย้านขนาด ย้านไม้หักใส่อะนะ บ่กล้าออกไปการเลย หนาวแน่ ไปเด้อพิมพ์ไปยิงนกเด้อ
สวัสดี
หนาวบ่พิมพ์ ระวังอยู่แคมน้ำระวังไม้ตกใส่เด้อพิมพ์เอ้ย พอสิไปยิงนกก่อน ไกลขนาด เมื่อย จุดนี้แหละค่อยยิงผ่านเมื่อคืนนี้นะ วันนี้แหละ วันนี้แหละก็อยู่ ประมาณสิบห้าเมตรหรือว่าสิบเมตรประมาณนี้แหละก็ยิงจุดนั้นแหละยิงผ่าน ไปเบิ่งก่อนให้เลือดหรือเปล่า เสียดายขนาดทุกคนเอ้ย เอาก็บ่จื้อในในกลางคืน เห็นคนอยู่เลยนี่ อืม บ่เห็นเลือดบ่เห็นหยังเลยเด้ อืมเสียดายเลย เห็นบ่พี่น้องนี่ ไปถึกไม้ไล่กอไม้ไล่ บ่ถึก นี่ ลูกปืนกระแจกกระจาย ตัวนี้แหละหนัก ถือกอไม้ไล่คันบ่ได้กิน ถึกบ่หลายดอกพวกฮอดพุ่นเลย คอยอยู่นี่นี่ บ่ใกล้พี่น้องพอดียิง โอ้ น่าได้นะในพานยิงก็ได้ จากลูกจะว่าถึกนี่หนึ่งสอง ระดับสี่สิบลูก ตัวนี้เลยหนักกว่านี่ นี่ ลูกปืนยังติดกอไม้ไล่เลย นะ สมพอดอกบ่ได้กิน เบิ่ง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  ออกมาพี่แล้วนี่ โอ้ทุกคน จุดนี้แหละคน เห็นคนผ่านอยู่เลยนี่ ถึกอยู่แต่ว่าถึกบ่หนักนะ นี่ ถึกแบบถึกบ่หลาย พอดีผ่านขึ้นไป แล้วเฮาเมื่อคืนนี้เกี่ยวไปเกี่ยวมาไล่นะ ไล่ก็บ่ทันแล้วมันไปไกลแล้ว โอเคทุกคน แล้วเฮา ไปนั่งยิงนกตอนเช้าๆก่อน ส่ำนี้นะก็หอกออกแล้วเพราะว่าเฮาขึ้นมามันไกล มีแต่ยิงนกเอา จักหน่อยนกเป่านกกระโดกกินอิ่มแล้วก็มันออก ตอนเช้านั่นแหละม่วนตอนแลงกินอิ่มแล้ว อยู่ดีๆมามาทึกแหวทุกคนเอ้ย เบิ่งหน้าเสือกของ โอ้ โอ้ย อ่า โอ้ลึกอีหลี บอนยากบ่ได้ลมมันลมบอนกอไม้ไผ่ เจ็บปะนี่ เชือกนั่น เบิ่งหน้าเชือกจนหมุน นกเป่า นกกระโดกกำลังกินแล้ว ก็หอกบ่เห็นทุกคน พักผ่อนก่อน จะหน่อยขึ้นไป เอาเครื่องเอาหยังขึ้นไป บ่เห็นแต่กระหอก เห็นแต่นก นกนี่ ยอมรับว่าหลายอีหลีนกนกน้อย นกใหญ่ เสียดายเมื่อคืนนี้พาวใน น้องดาบ่าวพิมพ์เขาเจ้าน่ะอยากเข้าและเฮาลง คันว่าถ้าเห็น ถ้าบางใหญ่ แน่นอนได้ยิง นกกำลังกินแล้วบ่ปากบ่เว้าเลย เริ่มมาหลายแล้วนก ตอนเช้านั่นแหละม่วนยิงนก นก บ่ทันได้อิ่ม กินมักไห้ ตอนแลง นกกินอิ่ม ตอนนี้เฮาแก่ <laughs> ส่งแก่เสือแล้ว เกียมจะขึ้นต้นไม้ นกเป่ามาแล้ว ถ้าเอาแต่นกใหญ่ๆ ขึ้นสูงอีกแล้วทุกคนเลย ห้าสิบ หกสิบเมตรประมาณนี้จะกลัว คันว่าสองคนเฮาบ่ลงมาเลย ข้อยสินอน ข้อยสิอยู่ต้นไม้ไห้เลย เห็นแต่นกน้อย หนาว โคตรหนาวเลยอยู่ถึง กะหอกกับนกเป่ายังบ่มาเลย ย่านกระหอกกินอิ่มแล้วเพราะว่าเรามาสวยแน่ ถ้ายิงนกเป่ากับนกใหญ่ โอ้อยู่ธรรมศาสตร์รู้สึกม่วนแล้วก็ดีใจชมวิวงาม ก็คือมื้อนี้เรา ขึ้นเทิงขนาดเมื่อวานคือกัน เราใช้ชีวิตอยู่นี่ หนึ่งคืนกับ สองวันแล้ว ตัวใดกินอิ่มแล้วก็ออกไป นกเริ่มเข้ามาแล้ว หากะตก สามโตแล้ว เดี๋ยวลงไปจักหน่อยหาเก็บ เห็นตกอยู่สาม จุดเราอยู่ลมบ่ค่อยแรงปานใด แต่ว่าบ่อนเรานอนกับขี่เรือการไปการมาแต่ละเทื่อนี่ยอมรับแรงขนาด เสียดายเมื่อคืนบ่ได้อยู่จุดนี้ ถ้ามาสองคนนั่งเฝ้า ได้ยิงแน่นอนเห็น เห็นอม เห็นขี้มันป่งไว้ป่งไว้ขี้เห็น มีเล็บเด้ตอนมันขึ้นมาเห็นเล็บ ประมาณสิบโมงกายแล้ว ยิงนกห้าหกโต ตกแล้ว ลงเก็บจักหน่อยจักพอหรือบ่ทุกคน <laughs> เมื่อวานนี้ก็ยิงเห็นตก บัดไปเก็บบ่เห็น น้องดากับบ่าวพิมพ์ท่ากินข้าว ลงจากต้นไม้แล้ว พอดีเก็บนก พอดีเก็บนกได้แต่สามแต้ม ประมาณสามจักไปตกอยู่ไสเมื่อยหาแล้ว นกกระโดกสามโตวตอนตกเบิ่งเลยบัดเก็บจักไปตกอยู่ไสวานนี้คือกันเออนี่มาก็เห็น ยังอีกช่องสองสามประมาณนี้แหละ เห็นเทอละโตเทอละโต <laughs> มาบ้านนี่ก็แบบนี้แหละ ยันบ่ตายเนี่ยนะนก คันบ่เฮาก็เห็นดอก มันไปต่อได้ก็บ่ตาย
จังไง
น้ำผา
บ่พออีกบ่ไอ Deun บ่พอผ่านอีกบ่
บ่เห็นเน้นแต่คนมัน
สบายดี
สวัสดี
เมื่อยเมื่อยเมื่อยสิบเอ็ดโมงแล้ว
สิบสอง
สิบสองโมงบ่
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งโมงแล้ว
หนึ่งโมงแล้ว
ปอบ่เบิ่งโมงบ่
หนึ่งโมง
ก็คิดว่าสิบเอ็ดโมงนี่ ป่อชุมพอดอกอยากเข้า หนึ่งโมงกายแล้วเนาะพิมพ์
บ่ทันได้กินข้าว
เฮ็ดไว้เด้อพิมพ์เด้อกินข้าวเด้อกินข้าวเช้าเด้อ
เพิ่นบ่ทันได้กินเฮากินแล้วแล้ว
ก็คือมาลงสิบเอ็ดโมง ชุมพอดอกอยากเข้าเนาะ บ่นอนอีกหนึ่งคืนมาแล้วจังหน่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนจังหน่อย
ง่ายบอน
อืม
ง่ายบ่นี่
บ่กินก็ได้ข้าวเนาะพิมพ์เนาะอดเอาเนาะเอาชีวิตรอดได้บ่อดบ่อดได้บ่พิมพ์
ได้
ได้ ระวังจังหน่อย เอฟ ซี เห็นทำนะ
นั่งดีๆพิมพ์
อยากไปเที่ยวบ่ไทยบ่พิมพ์
อยาก
หาเงินหลายๆพาอาดาไป
ไผพาไผ ไป
ก็สิไปนำข้อย
ฮอดสวรรค์ก็บ่ถึงสวรรค์ก็บ่ฮอด
ตอนแรกกับกลางคืนนะลมก็ได้ มื้อมื้อวานนี้ประมาณช่ำนี้คือกันเนี่ยบ่มีลมจัก มาตอนแรงบืนหนาวบืนหนาว เบิ่งเบิ่งเบิ่งใส่นกเป็นไง กินนกไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันชัดใหญ่อีกปะเรื่อง
อีกินละปะ
ตอนแรกก็บ่หลาย ตอนเช้าก็บ่หลายนก มันย้านแล้ว มารอบก่อนยิงหลายลูก มื้อแลงหายิงฮอกให้บ่พิมพ์กิน
ดนแล้วบ่ได้กินกระหอก
ปียี่สิบห้าบ่ได้กินจักโตเลยบ่พิมพ์ แม่นบ่บ่พิมพ์
แม่น ตอนเฮาไปได้กระหอก
คิดว่าได้ผ่าน คิดว่าได้ผ่านกลับเลยมื้อนี้ให้น้องลาเฮ็ดกินหลังจากกินข้าวเฮาสิย้ายบ่อนใหม่อีกนะลงมาก็หนึ่งโมงโอ้ยอยากเข้าพี่น้องเอ้ย <laughs> ตื่นมาก็กินกาแฟปั่นกินข้าวข้าวโตเย็นนะนะอยากเข้าแล้วอยากเข้าแล้วกินน้ำก่อนมาพิมพ์เพิ่นพักผ่อนพักผ่อนมาพิมพ์
อืม
ประมาณห้าหกโมงมื้อวานป้อลมแรงขนาดจนฮอดช็อตแจ้งเลยเลยปรากฏปลาปลาเคิงเกือบ สามสี่ ปีบ่ได้กินข้าวเปียกข้าวเปียกนกข้าวเปียกไก่ข้าวเปียกปลาเคิงแซ่บ
ข้าวเปียกปรากฏ
อืม
ปรากฏ
พอเมื่อวานนี้ครับตอนแลงตอนเช้าเมื่อคืนนี้แห้งขนาดเลยได้แล้วเนาะสามโมงเนาะ
บ่รู้ บ่ได้เบิ่งโมง
มามามาทุกคนกินข้าวข้าวเปียกข้าวเปียกข้าวเปียกนก
เบิดแล้วก็ตักอีก
แม่นขออนุญาตเด้อไผบ่กินข้าวเปียกแซ่บบ่พิมพ์
มาเด้อกิน
ข้าวเปียก
กินข้าวเปียก
เพิ่นว่าแซ่บมันขนาดเบิดแล้วตักอีกเด้อพิมพ์
อืม
กินให้หมดได้ค่อยกินค่อยนำหมดถ้วยหนึ่งแล้วกินข้าวเปียกกินฮอดตอนสามเบาพิมพ์ตอนนั้นก็คือว่าแหละอ้ายน้องเฮาหลายแล้วก็แล้วก็มีแต่น้อยๆพ่อแม่บ่คือซุมื้อนี้เลี้ยงลูกเลี้ยงหยังคันว่าเก็บเงินได้เงินมันง่ายกว่าสมัยแต่กี้บะผู้ใดได้เงินเป็นแสนเป็นซาวนี่คือสิผู้นั้นรวยแหละ พ่อแม่ย้านลูกๆบ่อิ่มแล้วก็ต้มข้าวเปียกต้มข้าวแต่กี้นี่ไปซื้อข้าวสารไปซื้อเครื่องอยู่เมืองเด้เดี๋ยวนี้เขาก็มาฮอดเฮือนไผมีเงินข้าวสารเครื่องของเขามาขายฮอดเฮือนเนาะพิมพ์เนาะสมัยรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อได้ยินเขาเว้าไปซื้อแป้งนัวเกลือพุ่นอยู่ชายแดนติดกับเวียดนามหรือว่าเมืองชีโปนเขาเจ้าย่างเอาบางคนมีเงินก็ไปซื้อเครื่องอยู่พุ่นละแซ่บบ่ดะ
เดี๋ยว <laughs> อิ่ม ช่องเถื่อตักห้าพิมพ์กับช่องเถื่อ
บ่พิมพ์เริ่มเป็นบ่าวเริ่มงามขึ้นงามขึ้นนะบ่พิมพ์
เราขึ้น
หล่อขึ้นหล่อขึ้นแล้วเนาะพิมพ์เนาะคันว่าอยู่ไทยนี่สิไปกีฬาบ่พิมพ์ไปกีฬาไปตีมวยคักได้บ่พิมพ์เตะบานเตะต่อบ่พิมพ์นี่คันเตะต่อนี่เหมาะสมเลยเตะบานชกมวยแม่นก็โตแล้วน้ำหนักเลยน้ำหนักบ่พิมพ์พอดีกินข้าวอิ่มเด้โดนๆเทื่อกินข้าวเปียกคันว่ากินตลอดก็บ่ค่อยแซ่บปานใดทุกคนเอ้ย <laughs> เก็บเครื่องเก็บของย้ายที่พักใหม่อีกมารอบก่อนกับทีมงานหลายๆคนพอผ่านแต่บ่ทันได้ยิงเสียดายขนาดแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิไปฮอดพุ่นเลยจะได้ยิงหรือบ่ก็บ่มีหยังมาฝากมาต้อนพี่น้องก่อนอื่นหมดต้องขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามและรับชมหรือว่าเป็นกำลังใจให้นายพรานเดือนก็ขอขอบใจอีกครั้งหนึ่งสำหรับไผมักคลิปเข้าป่าหาอยู่หากินไปพ้อกันวิดีโอหน้าเด้อพี่น้องบาย